สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายน้ำหมอน้ำแล้วครับ นี่ก็ที่เตรียมตัวเช็ครถแล้วครับ เพราะเมื่อวานไปไถหน้าอันคนที่หน้าปังครับมันจุดโอ้ยฝุ่นหลายมันไถบ่ได้มันห่อนแห้ง ก็เลยเอามา ถ่ายน้ำออกครับ โอ้น้ำ บ่ได้ถ่ายรถหรอ มันขี่เป็ดเลย เครื่องมันห่อนแห้ง ครับถ่ายเรียบร้อยไถบ่ได้เมื่อวานไถได้สองรอบไปบ่รอดครับเลยเอารถนี่ครับ เอารถดองทรายไปไถ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สองครับ เมื่อวานเริ่มขึ้นมาเปลี่ยนผานครับอันนี้เป็นใส่ผานผานเจ็ดครับผาน ผานเจ็ดใบยี่สิบสี่ครับ เอ็ม ยู สี่เก้าเครื่องโมใหญ่นะครับ เครื่องหน่อย เครื่องโมใหญ่ปานใดเลย เอ็ม ยู สี่เก้า แต่ว่าแห้งครับรอบเร็วเนาะ ปกติเพิ่นไว้ไว้ไว้อัดฟางครับ ในเครื่องอัดฟางอยู่ข้างๆกันนี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ เอ็ม ยู สี่ นี่ครับผ่านเจ็ด เนี่ยเครื่องอัดฟางครับ เอช บี หนึ่งสามห้าปกติมันก็จะใส่ลากเท่านี้ครับเมื่อวานผมไถบ่ได้ หาพันไถบ่ได้เลย ทั้งมืนทั้งฝุ่นเพิ่นเผาครับ ไม่บ่ได้ ปกติมันไถไว้อัดฟางครับ ฝุ่นสาลีก็จอดอยู่ฝุ่นปกติ เอ็ม ห้าพันไว้ลาก อันนี้ไถกับไถอย่างอย่างขึ้นครับมันมันฝนตกใส่ครับ ตกใส่สองมือเราตกแห้งนำก็เลยมันแห้งไม่ได้บ่ได้มันมื้นเลยมันมอนที่ต้มกับบ่ต้มครับมันเหนียว เหนียวหมอไถกับไดเพิ่นที่ฝ้าวเฮ็ดครับ M เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นี่ครับอันนี้ก็ เที่ยงแล้วครับนี่เช็ครถเสียวไป ไถซ้ำ ไปอีกสองสามเจ้า ถ่ายน้ำหมอน้ำกันสิ ล้างหมอไถนะครับว่าเก็บไว้ถ้า ลากลากลากเฟี้ยงครับ ถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องอัดฟางครับ